ตันครับ เราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า create ik handle นะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์เราไปเช็ค option ก่อนนะครับ ไปที่ create ik handle นะครับ กดที่ option นะ โอเค ได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาหรือยัง เปิดหน้าต่าง IK handle tool ยัง เปิดมานะครับ มันจะมีตัวให้เลือกอยู่ที่เขียนว่า current server ตัวเนี้ยมันจะมีตั้ง default ไว้เป็น rotate plane นะครับ ซึ่งเป็น rotate plane นะถูกแล้ว ปกติถ้าเป็น rotate plane ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ถ้ามันบางครั้งเรามาใช้เครื่องต่อจากคนอื่นอ่ะ เผื่อบางทีเขาตั้งไว้มันเป็น single chain แล้วเผื่อจะมีปัญหานะ ก็หรือถ้าใครไม่ชัวร์กด reset to ไปเลยก็ได้ครับหนึ่งครั้งนะ แล้วก็เมาส์เราจะเป็นรูปตัวบวกนะครับ ให้คลิกหนึ่งครั้งที่ joint hip แล้วไปคลิกอีกหนึ่งครั้งที่ joint ankle นะครับ คลิกหนึ่งครั้งที่ joint hip แล้วก็ไปคลิกอีกหนึ่งครั้งที่ joint ankle แล้วมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ที่มีเส้นสีขาวชี้มาข้างหน้าแบบนี้ ถ้าเส้นสีขาวใครไม่ได้ชี้มาข้างหน้า คือกระดูกเบี้ยว ขาเบี้ยว แล้วก็ถ้าเกิดขาใครเบี้ยว เริ่มใหม่
โอ้ ได้อยู่
เอาติดแดง